ขับช้าๆหน่อยหนึ่ง รถจะได้ถ่ายรูปงามๆ ออกจากขอนแก่น กำลังจะมุ่งหน้า ไป
ยางตลาด
ยางตลาดยางตลาดร้อยเอ็ด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ <laughs> เอ่อขอโทษทีพูดผิดไป เอ่อกำลังจะเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่กำลังออกจากขอนแก่นนะคะ วันตั้งแต่ช่วงนี้มาเนี่ยตั้งแต่มาจากกรุงเทพวันแรกอะนะคะ จากที่ไปอบรม อ่ายูทูบเบอร์จังหวัดมา ก็จะเข้าชุมแพ ก็ตรงนอนตรงอ่ารีสอร์ทที่ชุมแพคืนหนึ่ง แล้วก็ ออกเดินทางจากชุมแพมาขอนแก่นมาเพื่อจะทำธุระ ค่ะ ทำธุระจากขอนแก่นเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเดินทางนี่กำลังเดินทางออกจากขอนแก่น ไปยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ากาฬสินธุ์เสร็จสับกาฬสินธุ์แล้วก็จะ ไปร้อยเอ็ด นะคะ ไปร้อยเอ็ดเสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็ ก็จะวนมาไปเข้า เข้าโคราชค่ะ โคราช จบจากธุระโคราชแล้วก็ อ่าเข้ากทมค่ะ เข้ากทมไป รับกรรมต่อค่ะ <laughs> รับเวรรับกรรมต่อ <laughs> โอ้ชีวิต ชีวิตของคนมันต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ไม่ไม่เอ่อ อันนี้นะไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองนะคะ ก็ต้อง ดูแลตัวเองตลอดเว้นระยะห่างตลอด กะเสื้อ ถ้าอยู่ใกล้ใครเราก็ส่วนใหญ่อะจะสวมเสื้อแขนยาวเกงขายาว คลุมคลุมคลุม ใส่แมส ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด ก็พยายามดูแลตัวเองตลอดค่ะตอนนี้เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้สิ่งนี้ เราก็ระมัดระวังอยู่ตลอดอยู่แล้วให้ดีที่สุดนั่นแหละไม่อยากจะให้มันพลาด ถ้าเป็นอะไรขึ้นมามันก็ไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถึงจะเป็นโรคอะไรก็ช่างอ่ะ ไม่ใช่แต่โควิดแหละเป็นโรคอย่างอื่นก็ไม่ไม่ดีทั้งนั้นเลยแหละ การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันต้องมีค่าใช้จ่าย อ่าต้องเสียเงินเสียทอง อ่า เสียเงินเสียทอง ถ้า ธรรมดามันก็รักษาหาย แต่ถ้ามันไม่ธรรมดาขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเสียชีวิตนู่นแหละ เรื่องของ อ่า สุขภาพร่างกาย ค่ะ ทุกคนก็ขอให้ ระมัดระวังตัวเหมือน เหมือนกันทุกคน อย่า อย่าอยู่ในความประมาท อยู่ในความประมาทมันก็ สามารถที่จะ อุบัติเหตุอ่ะ มันก็เกิดได้ทุกเมื่อ เราก็อยู่ในความระมัดระวัง ต้องประเมินชีวิตทุกวัน ให้มีเวลาเช็คตัวเองทุกวันทุกวัน นี่ก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเอง ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ใครที่อื่น ที่ไหน คือตัวของเราเอง แค่นั้นเองแหละ เพราะว่า ทุกคนน่ะ เขาไม่ได้มาระวังให้เรา เราต้องระวังตัวของเราเอง แค่นี้ แค่นี้นะคะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวจะ อ่า มาอธิบายอะไรให้ฟัง โอเคค่ะ